แปลกใหม่จากการทานโอมากาเสะแบบเดิมๆเลย
ถูกต้อง
ดูดีๆไม่ใช่คอหมูย่างนะครับ
จากที่เขา
แต่ลักษณะคล้ายๆข้าวหมูย่างจริง มันอร่อยมาก
ใต้โต๊ะได้ไหม ไม่ได้ อ๋อก็ไม่ได้
เอาได้ตัวก็ไม่ได้
คอร์รัปชันก็ไม่ได้นะคะ
คอร์รัปชันก็ไม่ได้นะคะตามนี้ไม่รับค่ะ
หนูเยอะนะครับ
ฉันบอกแล้วต้องมากับดวง
จริง
ฉันบอกแล้วต้องมากับดวงค่ะ
เธอจะมารวยอย่างเดียวไม่ได้
เธอจะบอกว่าจะมีงานทำไม่ได้ค่ะเพราะว่าวันหนึ่งเขาขายแค่2ก้อนเท่านั้น
ไม่ได้
มิวนัชนี สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการนัชนีชีทเดย์วันนี้เราสองคนนะคะมาทานโอมากาเสะค่ะแต่บอกได้เลยว่าจะไม่ใช่โอมากาเสะแบบธรรมดาแน่นอนค่ะ
ถูกต้อง วันนี้นะคะเราอยู่ที่ร้าน Cuttscnx นะคะ
CNX
ทุกคนขาเข้ามาทุกคนก็จะเห็นแล้วว่าสีสันสวยงามมากเพราะเขาตกแต่งร้านสไตล์ cyberpunk นั่นเองค่ะทุกคนขา
ถูกต้องค่ะแล้วดูชุดดิฉันนะคะที่มาในวันนี้ค่ะ
สายปาร์ตี้จะสุดฤทธิ์ค่ะทุกคนขาบอกเลย
ถูกต้องค่ะบอกได้เลยนะคะว่าทุกมุมของในร้านเนี่ยเราสามารถถ่ายได้แบบ
ถ่ายรูปได้แบบจัดเต็มั
ป งๆ
สำหรับใครที่เป็นทั้งสายกินสายถ่ายรูปสายแชร์ลงอัพลงโซเชียลสามารถมาเลยค่ะทุกคนขาถ่ายได้หมดตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบถ่ายได้ทุกจุดนะคะ ยืนโพสกันให้ปวดเอวกันไปเลยนะคะ
เรานะคะได้ทำการจองไว้ทั้งหมด3ที่นั่งด้วยกันค่ะ
ถูกต้อง เพราะว่าทางร้านอ่ะ ไม่ใช่ทุกคนจะสามารถเดิน walk in เข้ามาได้เลยนะคะทุกคนค่ะจะต้องมีการจองก่อนเนาะ
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
โดยสามารถจองได้ผ่านทางเพจ Cuttscnx ได้เลยนะคะทุกคนค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเขาจะเปิดนะคะแค่วันละ3รอบเท่านั้นค่ะแล้วก็เขาปิดวันจันทร์นะจ๊ะอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงก่อนได้ไหมคะ
ใช่ค่ะบอกไว้ก่อน เพราะว่าดิฉันหิวฉันอยากกินไข่หวานเขาบอกว่าเป็น signature ของที่นี่
ใช่แล้วฉันจะบอกว่าฉันอดข้าวตั้งแต่เมื่อเช้า <laughs> จนตอนนี้จะ3 ทุ่มแล้วฉันยังไม่ได้กินเพื่อโอมากาเสะเท่านั้นค่ะ
ใช่ไหม เดี๋ยวจะเป็นลมมาก่อนนะทุกคนค่ะพวกเราสองคนเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปข้างบนก่อน
นะคะ
แล้วไปดูว่าจะจึ้งจะพรีเมียมจริงหรือเปล่า
ใช่เดี๋ยว นี่ค่ะ ถูกอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเดี๋ยวพาไปดูชั้น2ค่ะ ตอนนี้นะคะเราสองคนก็ขึ้นมาอยู่ชั้น2 เรียบร้อยแล้วค่ะบอกได้เลยว่าพรีเมียมมากค่ะ
ใช่แล้วค่ะ จริงพรีเมียมจริง
ด้วยความแสงไฟเอ่ยอะไรเอ่ยในการตกแต่งร้านนะคะแปลกใหม่จากการทานโอมากาเสะแบบเดิมๆเลยเพื่อนๆต้องนี่ค่ะคาเซงก็ที่สำคัญเลยคือที่มานะ
ถูกต้อง
เขาฮิตฮอตมากตอนนี้คือไม่มาไม่ได้ค่ะเนาะ เดี๋ยวเราไปดูเชฟทำดีกว่าค่ะ จานแรกนะคะ อันนี้คือซอสอะไรคะเชฟ
ตัวนี้เป็นซอสมิโซะวากาเมะนะครับ
มิโซะวากาเมะ จานแรกมาแล้วค่ะ
ก็วาซาบิวางบนตัวปลาครับทานได้เลยครับ
นี่นะคะจานแรกมาแล้วค่ะโอ้โหเนื้อปลา อืม
ชิมดุ้งไหม
ไปค่ะ
ยังไง
ซอสนะคะคือแบบ กลมกล่อมมากแล้วเนื้อปลาคือมีความแทรกมันอยู่ในนี้อยู่แล้ว อุ้ยรสอะปลาสดมาก เธอลองชิม
มาเมนูแรกก็คือดุ้งแล้วใช่ไหม
ดุ้งชิม
มาค่ะถึงตาดิฉันนะคะทุกคนค่ะว่า จะสดจะดุ้งไหม อืม
ปลาแทรกมันมาก
แทรกมันมาก ละลายในปาก
ถูก ฉันอยากกินอีกเลยอะ อร่อยมาก
นี่คือคอร์สแรกเอาดีๆมาค่ะคอร์สที่สองนะคะชนค่ะ
ถูก ต้นค่ะ อืม ขึ้นจมูกมาก
หอมมาก
ลงตัวมากค่ะ
ขอบคุณครับ
อืม
จะบอกว่าหอมมากเอาจริง
ทุกคนคือ fresh เหมือนที่เชฟบอกนี่เพิ่งแค่เริ่มต้นเท่านั้นค่ะ
ๆอืม ทุกคนค่ะก็ผ่านไปแล้วนะคะกับ 2 คอร์สอะไรนะ
ฉันไม่รอแล้วได้ไหม ฉันไม่รอแล้วฉันจะกินก่อนได้ไหม
ไม่ได้ <laughs> ใจเย็นๆเราก็ผ่านไป2คอร์สแล้วนะคะทุกคนค่ะต่อไปคอร์สต่อไปนะก็จะเป็นเขาจะเสิร์ฟเป็นในส่วนของซูชิแล้วเนาะ
อย่า
คือดุ้งไหม
ตอนนี้ก็คือตามองแต่ปลามากเลย
<laughs> อันนี้ปลาอะไรนะคะคุณเชฟ
ปลาคินเมไดครับ
ปลาคิเมไดนะคะ
ปลาคิเมได
คินเมไดจะเป็น
คิเมได
ปลากระพงแดงน้ำลึกนะครับ
อื ม
อืมปลากระพงแดงน้ำลึกค่ะ
กระพงแดงน้ำลึกนะคะทุกคนขามา
อ่ะ
เอกลักษณ์เขาคือสีแดงสดครับตาโตครับ
อืม
อือหือ
ฟิน ฟินมาก เนื้อปลามันละมุนเนาะ
มีความหนึบๆแล้วตัดกับตัว
อืม
ซอส
อืม
ของทางร้าน
ใช่
อร่อยมาก
นี่สอบถามมาเขาบอกว่า ถ้าแบบเราอยากจะสั่งเพิ่มอ่ะแล้วก็สั่งได้แล้วก็จ่ายแยกเนาะถูกต้องไหมคะเชฟ
อืม อ๋อสามารถ
ใช่ครับ
add ได้
สามารถ add on ได้เลยตามใจชอบถูกใจอันไหนก็คือ
ใน
you can choose
แล้วถ้าสมมติถูกใจทุกอันนะ
ก็ตัดเลยค่ะ
ก็ถูกใจทุกอันก็สามารถเพิ่มคอร์สได้เลยครับ
<laughs> ก็ต้องมาอีกเพิ่มคอร์สได้เลย
อ๋อ ก็คือคลานกลับบ้าน
เพิ่มคอร์สต่อรอบได้เลยครับ
คลานกลับบ้านเลยค่ะ
ทานปลาจิญี่ปุ่นจะนิยมทานในช่วงเดือนนี้ครับมิถุนาถึงสิงหาครับ
อืมเพราะว่าปลาที่นี่ก็คือจะเอาตามฤดูเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมตาม season เลยครับ
โอ้โห แล้วดูน้อง สีสวยมากน้องน่ากินมากค่ะไปค่ะ นี่นะคะคำที่สี่ของเราค่ะ
คำที่สี่ค่ะทุกคน
เนื้อปลาดีมาก
เออเนื้อปลาดีมากอะมันสดอ่ะ
แล้วเหมือนที่เชฟบอกว่า ปลาที่มันแทรกมันอ่ะมันยังไม่เยอะ
อืม ถูก
มันเลยให้มีความหนึบๆเราได้รสสัมผัสของปลาจริงๆอ่ะ
อืม
อร่อยจริงมาอร่อยจริงมันสดจริงๆทุกคน
จริง
นี่ค่ะหมึกหอม
หมึกหอมนะคะมา อืม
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 ทำไมหมึกมันเป็นแบบนี้อ่ะ
ดิฉันถึงกับพูดไม่ออกนะคะ ตอนแรกอ่ะเราจะหอมผิวมะนาวก่อน
อืม
แล้วพอกัดลงไปอ่ะปลาหมึกคือจะหนึบมาก
หนึบมาก รู้เลยว่าสด
ทุกคนค่ะคือร้าน Cuttscnx เนี่ยเขาจะมีสาขาหลักอยู่ที่กรุงเทพนะคะแต่นี้ที่เราอยู่ก็คือสาขาเชียงใหม่นะคะเป็นร้านของคุณอุ้มลักขณานั่นเองนะคะ
ใช่ อืม ใช่ค่ะ
โดยปลาเนี่ยเขาก็จะ import มาจากประเทศญี่ปุ่นเลย
จริงใช่ถูกต้องเธอ
เนื้อปลาต้องประมูลมาทุกอย่าง ingredient วัตถุดิบ
แล้วฉันจะบอกว่า พรีเมียมจริงอ่ะตั้งแต่ฉันกินมา
จริงพรีเมียมจริง
เออแล้วในราคาตอนเนี้ยมิวกินไป6คำ6คอร์สเลยใช่ไหมคะในราคา2,200บวกบวกแค่6คำนี่ก็คือคุ้มแล้ว
อืม ก็คุ้มแล้วจริงคุ้มจริง
อร่อย
คือสดอร่อยมาก
ตอนนี้เนี่ยตามองกล้องมองแบบ
เรามารอดูกันนะคะว่าคอร์สต่อไปจะเป็นอะไร
อืม ใช่ค่ะ
คำที่7เป็นโทโร่ทากุนะครับ
โทโรทากุนะคะ
จะเป็นทูน่า3ส่วนนะครับทูน่าสับนะครับ
ค่ะ นี่นะคะฟองน้ำค่ะทุกคนค่ะ ได้กันแล้วนะคะ
อืมหอมอ่ะ
กินทั้ง
<chuckles> เมื่อกี้ก็กลิ่นหอมตีมาเลยอะจังหวะแบบ
ฉันจะไม่รอเธอแล้วค่ะ
ลองดูเลย อืม
ขออนุญาตครับ
ขอบคุณค่ะ
อื ม
มาค่ะคุณผู้ชม
หอมต้นหอม
อืม
ความหนุ่มหนุ่มหนุ่ม
มันจะไม่กรุบๆครับเป็นหัวไชเท้าดองลมควันครับ
อืม
อืม หัวไชเท้าดองลมควัน
อืมอุ๊ยแล้วมันหอมมากมันหอม smoke อะ
อืม อืม
ที่สุด จะบอกว่าข้าวอร่อยมาก
อร่อยจริง
ข้าวนะครับที่ได้เป็นเม็ดสวยๆอย่างนี้นะครับเราใช้หม้อจากญี่ปุ่น
อืม
ก็สั่งเข้าจากญี่ปุ่นหมดเลยครับเครื่องครัวครับ
อืม ถ้าในกรณีที่เราใช้หม้อไทยไม่ได้เหรอคะ
ได้ครับแต่เม็ดข้าวมันจะต่างครับ
อ
อ๋อ
ตัวนี้เม็ดื มันจะเป็นเม็ดนะครับเม็ดสวยครับข้าวจะไม่เละนะครับ
ม เขาใส่ใจว่าละเอียดจริงทุกคนทุกอย่างคือ import จากญี่ปุ่น
เลิศ เลิศ อ่ะยกญี่ปุ่นมาไว้ที่นี่
ถูกต้องยกญี่ปุ่นไว้ที่นี่เออมาไว้เชียงใหม่ค่ะเชฟในส่วนของปลาเนี่ยในแต่ละ
ยกญี่ปุ่นมาไว้เชียงใหม่
ครับ
คอร์สจะเหมือนกันทุกๆวันไหมคะหรือว่าสลับสับเปลี่ยน
ช่วงนี้แต่ละคอร์สจะเหมือนกันครับ
อื
จะเหมือนกันทุกวันครับแต่ในบางสัปดาห์
ม
อยู่ที่ว่าเราจะได้ของจากทางญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ จากอ
ใช่ครับ
ืม
ถ้าสมมติว่าเราเคยสั่งตัวนี้เราสั่งต่อไปอย่างนี้ครับ ถ้าของไม่ได้หรืออะไรเราก็จะมีตัวที่เข้ามาแทน
อ
อ่า
ื
ก็
ม
อยู่ในเกรดเดียวกันครับ
ก็คือพรีเมียมทุกตัว
ใช่ครับ
เลิศจริงค่ะทุกคนค่ะข้อที่9นะคะจะเป็นในส่วนของอาวาบินะคะ
อาวาบิ ในข้อนี้หอยมีหอยเป๋าฮื้อก็คือ
ก็คือคุ้มแล้ว
ใช่ถูก
เอาจริง
คุ้มละ ช่วงสารนี่
ๆในส่วนของโอมากาเสะเนี่ยสำหรับ
เดี๋ยวว่าห่อให้
อ่า
คนที่ทานคลีนเนี่ยมี
พี่เขาถ่าย
อืม
ความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ก็จะมี
จริงๆแล้วอะถ้าถามว่ามันแปรรูปไหมไม่แปรรูปเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นปลาแต่แค่ว่า
ก็ตัวนี้จะเป็น ที่เสิร์ฟขึ้นไป ก็จะมีเสิร์ฟตัวนี้
อาจจะมีตัว carb ที่เพิ่มขึ้นมาในปริมาณที่มากกว่าปกติ
อืม อืม
แต่ถ้าถามว่า เป็น ชีทเดย์ เนี่ยแย่ไหมไม่ได้แย่เลยนะมันค่อนข้างที่จะ
ไม่แย่เนาะ
healthy แต่แค่ว่าในตัว carb อะค่ะมันจะเยอะกว่าปกติแค่นั้นเองแล้วก็ไม่มีของแปรรูป
อืมแต่ว่ามันก็มีอาจจะมีในส่วนของซอสหมักอะไรอย่างงี้บ้าง
อานิดหน่อยนิดหน่อยถ้าเปรียบเทียบกับเมนูอื่นๆ
ถ้าเปรียบเทียบกับส้มตำอย่างเงี้ยก็คือ <chuckles> อันนี้ก็ดีกว่าเยอะจริง
อันนี้ชนะ อันนี้ชนะ
ในส่วนของการคนที่ทานคลีนก็แนะนำให้ชีทเดย์
ใช่ค่ะ
แล้วกันนะคะของคนที่ไม่ได้ทานคลีนนะคะทุกอย่างโอเคมาก
ใช่ มาค่ะทุกคน นี่นะคะ เป็นเป๋าฮื้อนะคะกับซอสตับของเป๋าฮื้อนั่นเองที่เชฟนำมาทำนะคะนี่ค่ะ
ครับ
หืม หืมซอสนัวมาก ตามด้วยข้าวค่ะ
มาค่ะขอลองดู
บอกว่าจึ้งมาก ซอสอร่อยมาก
อืม
คำแรกที่เข้าไปคือ
หอมมาก
หอม หอมและมีความครีมมี่
อืม
หอมอะ ในส่วนของตับเมื่อกี้ที่เป็นซอสอะค่ะทำไมมันถึงได้มีกลิ่นหอม
ครับ อ๋อ ตัวนั้นอ่ะอยากรู้ต้องมาทานครับ
อ๋อ
อือยากรู้ต้องมาทานเนี่ยมันเป็น
อยากรู้ต้องมาทานนะคะ
สูตรของทางร้านเนาะ
เพราะเป็น secret
บอกไม่ได้ครับ
อร่อยมาก อร่อยมาก
spoil ว่าต้องมาทานจริงๆอันนี้
อะ เชฟไม่บอก <laughs> เราก็ไม่สามารถบอกทุกคนได้นะคะทุกคนต้องมาทานเองค่ะ
เป็นอามาอิบินะครับ เป็นกุ้งหวานญี่ปุ่นนะครับ
กุ้งหวานญี่ปุ่นข้างบนนะคะจะ top ด้วยซอสมันกุ้งคำนี้ต้องลงตัวมากๆแน่ๆเลยอ่ะมันกุ้งไป อืม อืม อยากเบิ้ลคำนี้อ่ะอร่อยมาก อืม ทุกคนคือหวานมาก กุ้งหวานสมชื่อมากค่ะทุกคนค่ะนี่คือสิ่งที่เรารอคอยค่ะก็คืออูนินะคะมันบาฟุนด้วยนะคะจะมีความแบบว่ามันๆนี่คือคำที่ฉันรอมากค่ะทุกคนค่ะ จะลองชิมสิว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าพี่อุ้ม spoil ไว้ค่ะ ว่าถ้าได้กินที่นี่แล้ว คุณจะหลงรักอูนิไปเลยนะ พี่อุ้มพูดไว้
อืม
นะ <laughs> เธอแล้วฉันขอเชฟว่าฉันจะซื้อยกกล่องกลับบ้านเชฟบอกว่าไม่ได้ครับไม่ให้ครับ
<chuckles> เชฟบอกว่าไม่ได้ <laughs>
เพราะว่าอะไรคะเขาสั่งมาเฉพาะตามแบบจำนวนลูกค้า
จำนวนถูกต้องแล้วก็ จะต้องประมูลด้วยคือเป็นอะไรที่สั่งยากมากมาดูกันนะครับทุกคนค่ะ
อ่ะเธอถ้าเธออยากจะมากินอูนิที่แบบสมคำล่ำลือที่นี่ก็คือต้องมาที่นี่ที่เดียว
อืม ก็คือต้องมาแล้วล่ะฉันว่า
น้องมาค่ะ เราจะหยิบ
อูนิเนี่ย
น้องนี่พันบาฟุนด้วยนะคะ ฉันไม่อยากกินฉันเอาแบบกลับบ้าน <laughs> โอเค
อื ม
อ่ะไปค่ะ
ฉันตายได้แล้ว
ทุกคน
บาฟุนอูนิครับ
นิพพาน
พี่พานจริง
ฉันบอกเลยว่านิพพานพูดแค่นี้
ละลาย ละลายมากอ่ะ แล้วครีมมี่มาก
ถ้าพูดว่าอย่างนิพพานพูดก็ต้องมาแล้วล่ะฉันบอกเลย
สมคำล่ำลือ
ไม่แปลกใจที่เชฟบอกว่าไม่ให้กลับบ้าน
เออ อร่อยมากสำหรับใครนะคะที่มาเยือนเชียงใหม่หรืออยู่เชียงใหม่อยู่แล้วนะ
อืม ใช่
แล้วอยากจะกินแบบว่าโอมากาเสะในรูปแบบใหม่แบบฟิวชั่นแบบนี้นะคะที่แตกต่างนุ้ยแนะนำเลยต้องมา
อืม
Cuttscnx
ถูกต้องค่ะ
แล้วในแต่ละรอบนะคะเขาจะรับแค่10ท่านเท่านั้น
10คนเท่านั้น
และที่สำคัญคือคุณต้องจองนะจ๊ะไม่ใช่แบบว่าจะมาแบบปุ๊บ
ใช่
ปุ๊บ
walk in เข้ามาไม่ได้เด้อจ้า
ไม่ได้ค่ะเพราะว่าเขาได้ fix ไว้แล้วว่าในทุกๆรอบอะค่ะพรีเมียมหมดเลยทุกคน
อืม ใช่คุ้มมากนะคะในส่วนของคอร์สเขาในราคา 2,200 บวกๆนะคะทุกคนขาทั้งหมดก็คือ
อืม
14 คอร์สนะคะวัตถุดิบพรีเมียมนำเข้าหมด
อิ่มอะ
อันนี้เป็นโอโทโร่ที่ไปเผาไป smoke กับฟางข้าวครับ
ค่ะ
แล้วตอนก่อนเสิร์ฟก็จะเผาอีกรอบนึงนะครับ
หอมมาก
เพื่อเรียกให้น้ำมันเขาว่า ขึ้นมาแล้วความหอมจะขึ้นตามน้ำมันครับ
อืม หอมมาก
มันเป็นอาหารที่มีเอกลักษณ์มันมีศิลปะเออมันมีศิลปะมาก
ศิลปะมาก
ดูดีๆไม่ใช่คอหมูย่างนะฮะ
ๆแต่ลักษณะคล้ายๆข้าวหมูย่างจริงลักษณะเชฟบอกว่าไม่ใช่ข้าวหมูย่างนะคะ
แต่ที่เขา
<chuckles> มารอดูกันค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ซึ่งฉันละลายทั้งคำเลย
<chuckles> เข้าทางไหน อืม
อืม คำเดียวให้
อืม
คือจะบอกว่าตัวโอโทโร่เมื่อกี้ค่ะ มีความ แทรกมันขึ้นมาแล้วแบบกลิ่น smoke ของฟางข้าว
หอมมาก
อร่อยมากอร่อยน้ำตาไหลอร่อยแบบ ถ้ามี10คำกินได้อะเอาละน้อง สุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วนะทุกคนขาตัวนี้ หุยมันแบบว่า
อืม
อืม
หอมไข่มากทุกคนแล้วมีความแบบหนึบๆนะคะดึงๆอืม
คือไม่มีแป้งเลย มา
อืม
อืม
ฉันเข้าใจแล้ว
อืม
ทำไม ถึงต้องสั่งกลับบ้าน
<laughs>
ทำไมถึงต้องจอง
รู้แล้ว
รู้แล้วจริงๆ
เอาจริง เฮ้ยดีจัง
แล้วใครที่นะคะที่กำลังฟิตหุ่นบอกเลยว่าทานได้เพราะว่า หวานน้อยจริงๆแล้วก็ไม่มีแป้งด้วย
อืม
เห็นไหมทานแบบชีทเดย์แต่ก็ไม่ได้พังมากนะคะ
จริง
เฮ้ยฉันชอบมากอร่อยอ่ะ หอมอ่ะ
ดีอ่ะอืม
อยากรู้เลยจะทำอะไรเชฟไม่บอกด้วย
เชฟไม่บอก
ต้องมากินเอง
อบครับ
อะไรนะ
ตอนนี้เอาไปอบครับ
โอเคจบเอาไปอบนะคะทุกคน
อืม
อร่อยมาก
อยากเอากลับบ้าน <laughs> ฉันเก็บใส่กระเป๋ากลับบ้านก่อนละ
ได้จะสั่งก็คือต้องจองล่วงหน้า1
ใช่
วันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
จองล่วงหน้า1 วันแต่ก็ต้อง ดูคิวอีกทีหนึ่งครับถ้ามีจองก่อนก็ต้องเลื่อนวันไปครับ
โอเค สมมติเราอยากสั่งซื้อค่ะสามารถสั่งซื้อทางช่องไหนบ้างคะช่องทางไหนบ้าง
ทาง Official ของทางร้านได้เลยค่ะ
อ
อ๋อื
ม
โอเค
สามารถสั่งจองก่อนได้ล่วงหน้าเพราะว่ากรรมวิธีตัวไข่เนี่ยเราใช้กรรมวิธีงานต่อก้อนก็ประมาณ2 ชั่วโมงเราเลยต้องสั่งจองก่อนล่วงหน้านะคะวันหนึ่งเรารับแค่2ก้อนเท่านั้นนะคะ
อืม
ฉันบอกแล้วต้องมากับดวง
จริง
ฉันบอกแล้วต้องมากับดวงค่ะ
เธอจะมารวยอย่างเดียวไม่ได้
เธอจะบอกว่าจะมีงานทำไม่ได้ค่ะเพราะว่าวันหนึ่งเขาขายแค่2
ไม่ได้ค่ะ
ก้อนเท่านั้น
ใช่
โอ้ยมันดีอ่ะ
แล้ว ถ้าสมมติมีคนจองหมดแล้วเธอก็ต้องเลื่อนไปอีก
ก็ต้องเรื่องมาต่อไป
โอ้ my god แต่ก็เข้าใจแหละเพราะว่ามันอร่อยมาก
ใต้โต๊ะได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อก็ไม่ได้
อ๋อได้ตกก็ไม่ได้
คอร์รัปชันก็ไม่ได้นะคะ
คอร์รัปชันไม่ได้นะคะตามนี้ไม่รับค่ะ
หมูเยอะครับ
ไม่รับค่ะที่นี่นะคะ
เลิศจริง
พรีเมียมจริงอร่อยมาก
ประทับจิตมากเหมือนเอาตัวสุดท้ายมาตบใช่อีกทีฉันรู้สึกว่าฉันต้องมาอีกแน่นอนอ่ะ
ไม่ ถูกฉันต้องกลับมา
เหมือนฉันโดนตบ
ไม่โดนป้ายยาแล้วหนึ่ง
จริงให้ทายนะคนขายพิมพ์มานะคะว่าในคลิปนี้ดิฉัน <laughs> สองคนพูดคำว่าอร่อยไปกี่คำ คอมเมนต์มาค่ะใครตอบถูกนะคะก็
เดี๋ยวเราจะแจกน้ำตาลดอกมะพร้าวโคโค่นี้ค่ะ
<laughs> โอเค เข้าสินค้า
จริงเราแจกจริงทุกคนลองไปนับนะคะว่าเราใช้คำว่าอร่อยในคลิปนี้ไปทั้งหมดกี่ครั้งถ้าใครตอบถูกนะคะเราจะแจกเลยค่ะ
อร่อย โอเค <laughs> น้ำตาลของเรา
โคโค่นี้ อ่ะให้ไปเลย2 ขวด
ดิฉันว่านับไม่ถ้วนจริงคืออร่อยมากนะคะ
เมื่อนั่นไงมาแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
นี่นะคะเราก็ทานกันครบทั้งหมด 14 คอร์ส
14 คอร์สนะคะ
บอกได้เลยว่าอิ่มมากแล้วก็คุ้มค่าราคา 2,200 บวกๆเนี่ย
เยอะมากแล้วคือดี ถูก ฉันเข้าใจแหละว่าทำไมคนถึงแบบว่าติดร้านนี้มากแล้วก็เป็นที่พูดถึง
ตอนนี้คือดังมากในเชียงใหม่ถ้าใครมาเชียงใหม่หรือว่าอยู่เชียงใหม่นะคะอยากจะมาทานโอมากาเสะในรูปแบบนี้ก็สามารถมาทานได้ที่นี่เลยค่ะ
จริงๆใช่ค่ะ อืม แต่ว่าต้องจองก่อนเนาะ
Cuttscnx ใช่ต้องจองค่ะถ้าใครนะคะที่อยากจะจองก็เดี๋ยวมันจะทิ้งนะคะช่องทางการจองให้ข้างล่างนี้นะคะคอนเซปต์ของร้านนะคะเขาอยากจะให้รู้สึกว่าตัดทุกอย่างเข้ามาในร้าน่แล้วคือตัดทุกอย่างถ้าตอนก่อนที่คุณจะเข้ามาคุณคิดอะไรอยู่ที่มาแบบว่าไม่มีความสุขไม่จอยเข้ามาปุ๊บคุณจะเปลี่ยนไปอีกคนเลย
ใช่ ใช อืม คุณจะมีแต่ความสุข happy แน่นอน
มีแต่ความ happy เพราะว่าพี่ๆเชฟทุกคนนะคะบริการดีมากเสิสิร์ฟตลอด
คือน่ารักมาก
service ดีมากนะคะ
จริง
แล้วก็รวมถึงอาหารในวันนี้นะคะ ถ้าเราจะให้คะแนนเธอให้เท่าไหร่
100 เต็ม 10 <laughs> ฉันให้เกินไปเลยฉันให้เกินไปอีก
<laughs> ฉันก็นั่งคิด อ๋อ
ร้อยเต็ม
โอเค100 เต็ม 10
นึกว่า 10 เต็ม 100 100 เต็ม 10เนี่ยฮะเออ
โอเคต้องให้เขาแล้วแหละ เพราะว่าพรีเมียมจริงๆค่ะทุกคนค่ะนะ
จริง
เป็นมิติใหม่ในการทานโอมากาเสะ
ใช่ทุกคนอาจจะเห็นคลิปนี้อาจจะพูดน้อยเพราะว่า
นะคะ กินอย่างเดียว
เสพสุขคือมันดีอ่ะทุกคน
และสิ่งที่เราจะต้องจองก็คือ ไข่หวาน
ไข่หวาน ก็คือตอนแรกคือกะมาว่าแบบไข่หวานที่เนี่ยคือ ตัวเด็ดอะตัวชูโรงอะนึกออกปะ
ตัวชูโรงของเขา
เขาบอกว่าเอากลับบ้านได้เราก็เลยแบบ ต้องลองถ้าเราจะกลับบ้านสรุป วันหนึ่ง2 ก้อนแล้วแค่2 ก้อน
แล้วคือเธอ
ดิฉันมาฉันต้องไปมูก่อนพรุ่งนี้เผื่อจะมีดวง
แล้ว
เผื่อจะมีดวงกับเขาบ้างนะจะได้สั่งไข่หวานกลับบ้านบ้าง
อ่ะโอเค งั้นนะคะ เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้ บอกได้เลยว่า
ใช่ค่ะ
อิ่มมาก
อิ่มมากอร่อยมากอยากกระซิบนะว่าทุกคนต้องมาใครไม่มาก็คือพลาดมากคุณจะไม่นิพพานดิฉันบอกเลยว่าดิฉันทานแล้วนิพพานเลย
ถูก ตาหลับแล้วตอนนี้
<laughs> ไม่ได้ยังต้องถ่ายคลิปอีก <laughs> อ๋อง่วง
ไม่ง่วง
นะคะทุกคน
โอเค งั้นวันนี้นะคะ เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า เราจะไปทานที่ไหนกันนั้น
ใช่
รอติดตามชมได้เลยค่ะ วันนี้เราขอตัว บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย